คลิปนี้เรามาดูวิธีการตั้งเวลาปิดคอมสำหรับ Windows สิบเอ็ด กันนะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆ สอง วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับง่ายๆเลย ให้เพื่อนๆกดไปที่คีย์ลัด กดปุ่ม Windows กับปุ่ม R พร้อมกันนะครับ จากนั้นจะมี pop-up เมนูขึ้นมาในลักษณะนี้ ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงช่องนี้นะครับ และพิมพ์ไปว่า shutdown S S U T D O W N จากนั้นกด Space Bar และพิมพ์ขีด จากนั้นกดตัว S และกด Space Bar ขีด T และกด Space Bar และให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์จำนวนวินาทีที่เพื่อนๆต้องการปิดคอมเข้าไปตรงนี้เลยอ่าผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยการกดไปที่เครื่องคิดเลขนะครับ ก็ใน หนึ่ง ชั่วโมงจะมี สามพันหกร้อย วินาที จากตัวอย่างนะครับ ถ้าเราต้องการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์ สอง ชั่วโมง เราก็นำ สามพันหกร้อย มาคูณกับ สอง ก็จะแสดงเป็นจำนวนวินาทีของ สอง ชั่วโมง อ่ะ อีกสักตัวอย่างแล้วกันนะครับ ถ้าเราต้องการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์ สี่ ชั่วโมง ก็ให้เราพิมพ์ก่อนเลย สามพันหกร้อย ตรงนี้คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ ก็นำจำนวนวินาที สามพันหกร้อย นี้ไปคูณกับ สี่ จากนั้นก็จะแสดงผลเป็นตัวเลขวินาทีของ สี่ ชั่วโมง ก็ใน สี่ ชั่วโมงก็จะมี หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย วินาที สมมติว่าผมต้องการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์ สี่ ชั่วโมง ก็ให้ผมนำตัวเลข หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย วินาทีนี้มากรอกในช่องนี้เลย ก็ให้เพื่อนๆนะครับกรอกเฉพาะตัวเลขจากตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ถ้าได้ตามนี้แล้วนะครับ ให้เรากดโอเคตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นแสดงผลว่าตอนนี้เราได้ตั้งเวลาปิดคอมจำนวน สี่ ชั่วโมง หรือว่า สองร้อยสี่สิบ นาที ในวันที่ เจ็ด มีนาคม และจะปิดคอมในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบ นาที แปด วินาที ประมาณนี้เนาะ ก็จะบอกรายละเอียดให้เราตรงนี้เลยนะครับ ก็วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับในการตั้งเวลาปิดคอมวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะกำหนดเวลาในการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์เองนะครับ และในส่วนของวิธีที่สองในการตั้งเวลาคอมพิวเตอร์นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์เป็นประจำ อาทิเช่นบางคนอาจจะตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์ทุกวัน หรือว่ามีการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์บ่อยๆ แนะนำให้ใช้วิธีที่สองนะครับ สำหรับวิธีการนะครับให้เพื่อนๆกดที่ขวาไปที่หน้าจอว่างเปล่าของคอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่ New และมาเลือกเมนู Shortcut ตรงนี้นะครับ จากนั้นในช่องนี้นะครับให้เราพิมพ์รหัสเหมือนเดิมเลย shutdown space bar ขีด S space bar ขีด T แล้วก็ space bar จากนั้นให้พิมพ์วินาทีที่เราต้องการตั้งเวลาปิดคอมอ่าก็จากตัวอย่างนะครับ ผมจะตั้งเวลาปิดคอมสัก สาม ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ก็กดเครื่องคิดเลขขึ้นมา จากนั้นให้เราพิมพ์ สามพันหกร้อย ก่อน ตรงนี้จะเป็นหน่วยของ หนึ่ง ชั่วโมง และนำ สามพันหกร้อย นะครับมาคูณกับ สาม ชั่วโมงที่เราต้องการตั้งเวลาปิดคอม ก็จะแสดงผลเป็นวินาทีของ สาม ชั่วโมง แบบนี้ เราก็นำตัวเลขตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ไปพิมพ์ตรงช่องนี้เลย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ พิมพ์เฉพาะตัวเลขเนาะ ถ้าได้ตามนี้แล้วนะครับ ก็กด next เสร็จแล้วก็ให้เรามาตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อเป็นตั้งเวลาปิดคอม สาม ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ถ้าได้ตามนี้แล้วนะครับ ก็กด finish ตรงนี้เลย โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีเมนูการปิดใช้งานคอมพิวเตอร์ สาม ชั่วโมงให้เราใช้งานแบบนี้ อาทิเช่น ในกรณีที่เราอยากจะตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์ ก็ให้เรานะครับมาดับเบิลคลิกตรงนี้แบบง่ายๆได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเราดับเบิลคลิกตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์ สาม ชั่วโมง ตามที่เราได้ใส่โค้ดไปเนาะ อ่า ง่าย ๆ เลย และก็เมนูตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้งานในอนาคตได้เลยนะครับ อาทิเช่นพรุ่งนี้เพื่อนๆก็อยากจะตั้งเวลาปิดคอม ก็แค่เพียงมาดับเบิลคลิกตรงนี้ ก็จะเป็นการตั้งเวลาปิดคอม สาม ชั่วโมง ตามที่เราได้กำหนดไว้เนาะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ทั้ง สอง วิธีก็จะอยู่ที่เพื่อนๆนะครับจะใช้ในกรณีไหน อ่า แล้วก็ถ้าเป็นในกรณีที่เพื่อนๆนะครับตั้งเวลาปิดคอมไปแล้ว และอยากจะยกเลิกให้ใช้วิธีการตามนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับกด Windows แล้วก็ปุ่ม R พร้อมกัน เสร็จแล้วนะครับให้ใส่รหัสตามนี้นะครับ shutdown space bar ขีด A ใส่รหัสแค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มากดโอเคตรงนี้ ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ cancel หรือว่ายกเลิกการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีการตั้งเวลาคอมพิวเตอร์ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ